สวัสดีครับกับ LINE Rangers ก็ได้เลิกสักทีแล้ว เออ ใคร เปิดเพลงทำคลิปแล้วเปิดเพลงคลอก็ระวังลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เพลงพวกนี้มีลิขสิทธิ์นะ อีเวนต์นี้ยังไม่ชัวร์เลยคืออะไรวะ มันยังไม่เห็นขึ้นให้เลย ไอ ดี หลักมาแล้วครับ เอารูปนี้ดีกว่าไหม น่ารักกว่า เค เคลียร์พื้นที่ก่อน รอแล้วกัน เดี๋ยวจะดูไปด้วย ดูก่อน ขาดกี่ เปิด สามรอบเลยกัน โอ้สามรอบเลย สามรอบสิบแปดตัวเคลียร์แกไว้เนี่ยสักครู่ครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้ว สามรอบนะ หกบวกหนึ่งใช่ไหม ก็เจ็ดดิ อีกนิด อีกนิด น่าจะหกดาว น่าจะห้าดาวก็ได้วะ บวกบวกทิ้งไป คือพวกนี้มันดูไม่มีความหวังแล้วครับ ก็คือ มันลอยแพแล้วเขาไม่มาวุ่นวายกับตัวกระจอกแหละ ซึ่งผมก็อยากให้ปรับอยู่นะ แต่ให้เป็นตัว support อะ คือพวกตัวนี้มัน จะเอาไปทำอะไรได้อะ ดูกระตุกว่ะ มันแย่งแรมหรืออะไรกันหรือเปล่าวะ โอเค เดี๋ยวเก็บเลเวลต่อได้คืนมา ห้า บี ป่ะโหสองนาทีพอดีครับ ไม่น่าเกลียด ตัวสามใบนะ โอ้โห ตัวเต็มอีก โอ้ไม่เป็นไร อ่ะ สามร้อยก่อน MIKU ขออะไรเฮเฮหน่อยเว้ย ยังไม่รวมพลังเลยนะ นั่นเนี่ยครับ ฟ้ามาแล้ว โอ้โห เอ้ย โอ้โห เหมือนเมื่อวานเลยไหม จัดสองดาว จัดเจ็ดดาวเก่ามาให้หมดเลยอะ ครบเซตเลยอะ ลองไปเลยดิ กดแบบไม่สนโลกครับ โอ้โห โอ้โห เพิ่งจะแดกทิ้งไป โอ้ยเก่า เออ มาหนึ่งตัวครับ MIKU โอเค ทำก็ได้ ดู skill ก่อนแล้วกัน โอ้โห มาหนึ่งตัวถือว่าเท่าทุนไหม ขอดู skill ก่อนแล้วกัน อยากได้ตัวเร่ง speed ครับ ล็อกก่อน ทำก็ทำได้อยู่แหละ เออ ได้ละ เร่ง speed ด้วยต้าน skill ด้วยเขาว่ามันติดตั้งแต่ออกจากฐานใช่ไหม ก็ดี แล้วก็โจมตี คำอธิบายมาไม่ครบ <laughs> น่าจะมีอีกนะใช่ไหม ไม่รู้อันนี้ลด อันนี้ลดหลบ skill อะชัวร์แต่อีกอันไม่แน่ใจว่าเป็นลดติด skill ด้วยหรือเปล่า หรือเป็นลดหลบหลีก โอเคครับ เดี๋ยวทำตัวนี้ชัวร์ๆจะบวกให้ดูเลยก็เออรอก่อนไว้เปิดอีกรอบ <laughs> เดี๋ยวออกมาสวยสาย strength แนวหน้าป่ะ ไม่น่าสุดด้วยว่ะ เนี่ยเนี่ยไม่ค่อยชอบประมาณนี้เลยครับ คือจะต่ำกว่าร้อยก็ต่ำกว่าร้อยเลย ไม่งั้นก็เกินสามร้อยไปเลย มันเหมือนแบบตัวแท้งมายืนซ้อนกันอะดูน่ารำคาญ ไม่ต้องอัพแล้วกันไป รอบ อีกรอบ อยากเปิดตัวเหมือนกัน สามตัวไม่รู้พอป่ะ ขออุลตร้าแล้วกันครับ <sighs> สุดยอดครับ ทุเรศอะ ทุเรศคือทุเรศอะ แปดดาวที่อยากใช้อยู่แล้วต้องมันตอนมันมาใหม่ๆผมอยากใช้มากเลย แต่มันก็ไม่ออกให้ แล้วก็ผ่านมาเป็นปีมั้งเนี่ยเพิ่งได้ เพิ่งได้ครบ เหมือนไอ้ตัวพวกบวกสี่สิบอะไรพวกเนี้ย เท่าไหร่วะ สูงสุดกับมันอะบวกยี่สิบอะ ก็คงอีกสักสิบปีอะครบ โอ้โห ที่ว่างพอครับปะเปิดตัวทิ้งท้ายกัน นะ ตั๋วน่าจะมานะ เข้าหน้าโฮมดีกว่า เวียนหัว <laughs> ชีวิต ที่เหลือเก็บไว้แล้วกัน เพราะบี้จะหายากแล้ว อะไรก็ยากนะ โอ้โห โอเคครับได้ snow MIKU อีกตัวครับ ยอดเยี่ยม เอออย่างนี้คุยกันได้ ดูที่ทำตัวไหนดี แม่มากับตัวนะ บางทีอาจต้องใช้สูตรแบบน้องๆบอกแล้วครับ เปิดทีละตัวดีกว่า ถึงมันจะขาดทุนไปหนึ่งตัวก็เถอะ แต่ไปลองเปิดกับอีกเกมแล้วเปิดทีละตัวเนี่ยตัวดีๆออกแบบ โอ้โห เยอะเฉยเลย มาเยอะเลย snow MIKU ครับ ทำตัวไหนดีอะ เพิ่ม defense ใช่ไหม สองหมื่นมันพอเหรอ ผมก็ไม่รู้จะไปถามใครไงว่าไอ้เพิ่มสองหมื่นเนี่ย แล้วเจอ skill ดอกละสิบล้านเนี่ย หรือดอกละล้านนึงอะลดไปสองหมื่นมันช่วยอะไรได้บ้าง อยากรู้ <laughs> มันช่วยอะไรได้บ้าง อีกอันก็ skill โจมตีครับ ตีเบาตีช้า สิบเอ็ด วิ สายไหวพริบ ยืนกลางๆ โอ้ทำตัว speed ดีกว่ามั้ง อันนี้ผมไปคิดที่หลังแล้วกัน แต่ยังไงทำแน่ชัวร์ๆหนึ่งตัว ต้องกระดกลิ้นด้วย นะครับไป เป็นคู่เลย ไปตัวจอก แล้วที่เหลือก็สิงสาราสัตว์ตกรุ่นทุกตัวครับ ไม่มีอะไรใช้ได้เลย ตัวที่ใช้ได้บวกไปแล้ว เนี่ยไดโนเสาร์ไอ้มังกรนี่ยังได้อีกอะอะไรวะ อะไรวะ แล้วกบ อืมเจ็ดดาวก็ยังพอไหว ยังพอมีอะไรให้บวกบ้าง แต่หกดาวนี่สิ จะบวกอะไรวะ มันก็ไม่มีตัวรุ่นใหม่ มันไม่ มันไม่มี drop แล้วนี่ ส่วนเกียร์ก็ไม่นะครับ ยอมแล้ว ไม่ไหวหรอก เก้าชิ้น เพื่อจะให้ได้ชิ้นที่ดีแค่ชิ้นสองชิ้น เออ อยากลุยด่านเหมือนกัน เออ ไปรอบอื่นแล้วกันเนอะ อ่ะ ปิดท้าย มันจะมี Guild War ใช่ไหม เห็นเขาว่าไปเจาะข้อมูลแล้วก็เจอว่ามี Guild War อยู่ข้างในคลิปในข้อมูลเกม ก็ฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ก็คงจะอยู่อีกสักพักหนึ่ง คือมันเริ่มยากแล้วครับ ผมก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> มันยาก มีให้เหลือตีไหม ยัง คือแล้วคนก็เริ่มเยอะด้วยครับ หลังจากนี้น้องๆก็ดิ้นรนกันเอาเองนะ <laughs> ถ้าเลเวล อ่ะเลเวลระดับ super master เนี่ย ก็ดิ้นรนกันเอาเอง แจกไปครบแล้ว แต่ master สูงๆก็ดิ้นกันเอาเองครับ ไปหากิวอื่น หรือจะอยู่ตรงนี้ต่อก็ได้ ช่วยๆกันตีแล้วกัน ซึ่ง ใครจะได้รับเป็นหัวต่อก็ รับระดับ ultra เข้าเข้ามาเยอะๆแล้วกัน ระดับ ultra ที่อยากจะมาแจมตีก็ดูชื่อ Guild ครับ ถ้าแบบ หัวหน้า Guild ไม่ใช่ ไอ ดี ของผมอะ ก็ลองสมัครเข้ามาดูค่ะจะรับ เพื่อมาตีแทนผมอะไรประมาณเนี้ย ส่วนระดับล่างๆก็ยังรับอยู่นะครับ ถ้าย้ายไป Guild ใหม่นะ ก็จะเริ่มรับตั้งแต่ ต่ำกว่า เก้าสิบเก้า สัก สี่ห้า วันก็จะรับสูงกว่านั้นไปเรื่อยๆ สูงสุดก็ที่ Master เก้าสิบเก้า เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ยังใจเย็น จะประกาศจะทำเมื่อไหร่จะมาอีกรอบ ก็อย่าลืมระดับ ultra ถ้าสนใจมาช่วยตีก็รออีกสัก สามสี่ วันอะไม่เกินนี้ บอสโหดไหมก็เริ่มโหดแล้วครับ แต่ถ้า ultra สัก สามสี่ คนก็พอไหวแล้ว ก็บอสยังดาวเดียวอยู่อยู่เลยอะ ยังกวาดคนเดียวได้อยู่ เว้นบางวันไม่ติดเลยก็เสร็จ เออ มันมีตัวที่แจกฟรีใช่ไหมที่มัน มือใหม่ยังไงก็ได้ใช่ไหมฉะนั้นก็ ทำกันซะนะ <laughs> เหลือเจ็ดดาวไว้ทำซะ อ้าว เพลงรีมิกซ์ใหม่ นี่ครับ ใส่บอสทีก็ยาวๆอ่ะ damage ยาวๆเลยอ่ะ ก็น่าจะ raid บอสกันได้ทุกคนเลยทีนี้ นะเก็บเผื่อไว้ทำเลย โอเค แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอให้โชคดีในการสุ่ม ขอให้ได้ MIKU ยังคิดอยู่เอ้ยอยากได้ MIKU ก็ได้จริงเว้ย ปวดเสร็จแล้วไปแล้วครับ บ๊ายบาย